สมัยแต่เก่าน่ะ
มันบ็อกเซอร์
เอาใส่ถุง
นุ่งมูหันหัดบ่เป็น
พ่อ
นุ่งเก่งไหนมูหันหัดแล้ว
เดี๋ยว พี่น้อง มาเด้อพ่อ
อะไรที่ยากได้ดินะ
พี่น้องเอ้ยพ่อบักตาลไงน้อยใหญ่พ่อ มาเด้อมาเด้อสไนก็มาแจกเด้อพ่อ
ถือออกเป็นตัว
เพื่อเป็นตัว
ถือออกเบิดนั่นล่ะ หลังจากกินบักเด้อมาเด้อ
มา พ่อสามแสงสี่แสงตัดอ้อยแล้วแล้วกินบักตาลเด้อน่ะ
มาที่ว่าตัดอ้อยแล้วเอาลงกินพร้อมเนาะ
เจ้ากับสมยังสั้นล่ะ
กูสมเจ้าของนั่นแหละกู
พ่อยายไหมอ่ะ อันผู้ซอยแล้วแจง พี่น้องเบิ่งวิธีปลาบักตาล
ตาบ่เป็น
เบิ่งวิธีบาดบายตาบักตาล
นุ่งบ็อกเซอร์ทับบ่เป็น
จิ้มเลย
โอ้ยบ่ได้กินเร็ว
พ่อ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 
เจ็บอะไรเนาะ
ยากหลายยากหลายทั้งเนี่ยยาก
จุกจุกโอ้
ปวดจุกปวดอีแม่ท้องอืดอดทั้งเอี้ยมทั้งตูด
หักบักตัน
ทั้งหัก
ขี้เดียดบักตาล
ขี้แดดขี้แดดจิ้มคัก
เขาบ่เอาดอก
คืนนี้กินสวย ไอ้ความเป็นไหนกิน
ส้มส้มส้มแม่หวาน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 เนี่ยส้ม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 สั้น
ใส่เบิ่งไงมันอยู่บักคอ
ใส่เบิ้งไว้ดูบ่พ่อ
บักตองว่ายังผู้สาวแค่บ่ที่บุญแต่ว่าเจ้า
เอาทุกมือ โอ้ย
อย่างเนาะเจ้าของ
เอ็ดอีหยัง
เพิ่นบ่เนาะ
ก็ว่าซื่อว่าหยอกกันซื่อๆล่ะก็เซลกันลิ้นซื่อล่ะ
เจ้าของสะอาด
เจ้าก็ได้เนาะลายมือมันก็เขียนวะ
เขียนว่ามันว่าแช่ตู้เย็น
เอาแม่นแม่นเนาะมันก็เป็น
หลายอยู่ผู้หลายที่แทงที่แทง
มากมากก็ทั้งนั้นก็หลาย
มาเด้อพี่น้องพ่อ
โอ้ยยายไหมกินเดี๋ยวเขาไปห้องอันนั้น
ข้าก็ไม่ได้กิน
มันเป็นน้ำแตกจักๆอ่ะ เหรอ
ข้อไม่อยาก อยากกับบักตาล
เอาโทรศัพท์เป็นยังเนี่ยที่
ใช่แม็กเป็นอะไรกันนะเถอะ
อันนี้เป็นยังบัด
น้ำแข็งนี่หิวกระติกไปรถดอก
พูดเด็กกว่า หิวกระติกไปดอก
บักนั่นมันท่านเอาไป
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่แม่ มามา
ก็ได้ยี่ดาว
ดาว กินน้ำแน่แม่นะ
หาที่แตกไง
มามา ผู้ซอยจิตป่ะ ผู้ใดสนใจมาตัดอ้อยปีหน้ามาเด้อป่ะ ผู้ละสามโตไปใหายคักใหายแน่ไปป่ะ
ไปซ่อนนะไปซ่อน
พาบักตัน
ได้ให้
บัดความพาน่ะเนาะง่ายง่ายเนาะ
ซื้อกินของสมก็
เมียป่ะล่ะ
โอ้เริ่มต้นมันฮ้อน
หอยเอา
เนี่ย
โอ้น้ำไหลเนื้อ
เอาเฮียเราจับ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 
เป็นไผ่กระว่างที่หรอก็บ่ได้
ดูบินดีพิเศษ <laughs> ได้อยู่กับว่าได้อยู่มันกินบักแตนบักตาลอ่อน ไป
ก็น้ำมัน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวตั้งการละกิน
ข้าวร้อนมันออก
แล้วคือพระประกันใครเนี่ย
พี่น้อง มาเด้อเพื่อน
เอาดูดไว้ดูดไว้
โอ้ล่ะเออบางยายไหมดูดดูยายไหมเราดูดอย่างบ่พอ
กัน
บักตาลจุ๊บ ป่ะยายไหมเนี่ยพ่อป่ะ ถึงผู้ละแสงละแสง แล้วตอนอีกยังอยู่10 แสนพ่อ
สมัยเก่าน่ะ
มันบอกเสือ
เอาใส่ถุง
หมูหันหัดบ่เป็น
พ่อ
เก่งไหนหมูหันหัดแล้ว
เออ เอาบักตาลมันกินน้ำได้หึพอมาขายไหม
น้ำนี่ล่ะ
นั่นบอก
น้ำนี่ล่ะ
อาบ้านบ้านคือเนี่ย
พันออกหันเบิดนะเท่า
อุ้ยจัก เขาไปตั้งแต่กันก่อน
พี่น้องพ่อมีการแจกแจกจะไหนเกิดขึ้นเด้อบ่เนี่ยพ่อ
เขาดอกเนี่ย
พ่อ
เขาบ่เอาดอก
คืนนี้ให้กินสวย ไอ้ความเป็นมาให้กิน
ส้มส้มส้มแม่หวาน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 ส้ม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 
บักตาลอ่อน
บักตาลบ่เป็น
พารู้กินเลย กินน้ำมันงุ่ม
ก็น้ำมัน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวตั้งการละกิน
ข้าวร้อนมันออก
แล้วคือพระประกันใครเนี่ย
บ่ได้กินกาแฟ
โอ้ยายไหมกินเดี๋ยวเขาไปห้องอันนั้น
ผ้าก็ไม่ได้กิน
มันเป็นน้ำแตกจักๆอ่ะ
เดี๋ยว
พ่อพี่น้อง มาเด้อพ่อ
สร้างหยัง สร้างหยัง เออก็ยืนรู้จักยั่วยืนน่ะ
บ่ได้กินกาแฟ
โอ้ยายไหมกินเดี๋ยวเขาไปห้องอันนั้น
ผ้าก็ไม่ได้กิน
มันเป็นน้ำแตกจักๆอ่ะ
มือแหล่ปะตั้งมือแหล่ ตั้งมือแหล่ปะ
เอามาโชว์ยาย อันเจ๊ไงเอ้ย
หมาเบิดทั้งหาเกิด
เอาเสียสไนมาแจกพร้อมเด้อผัวว่าไม่กินได้บักตาลเดี๋ยวผัวจะซอยไปแจกเสียสไน ปู
ปูเสียทนาย
พ่อ พ่อ พี่น้องพ่อ เสียสไนโลดเอาไว้หลายๆมื้อกิน
มันอ่อนแล้วแม่หลายมือ
มอมันก็แข็งดัวมันก็แข็งโอ๊ยมันแข็งวะ
เห็นพาอยู่ให้
กะเขา
เขาเนาะอันนี้เขาไหม
รู้เรื่องบ่
กินได้บ่น่ะ เจ้าคือโจกินจังซั่น
กินรถใช่ไหมจอยกินรถ
เจ้าคือจอโจกิน
บอกเบิ่งดู เปิดกล้องให้เบิ่งดู
ไม่บอกบ่มากินเนาะ
ยำอ้วนบุญเลย
ตากิน
เอ้ยอย่ามือเหมือนเหี่ยว
บอกเบิ่งดู เปิดกล้องให้เบิ่งดู
เด้อมาเด้อ
มา ว่าสามแสงสี่แสงตัดอ้อยแล้วแล้วกินมักตาลเด้อน่ะ
มาสิว่าตัดอ้อยแล้วเอาลงกินพร้อมเนาะ
อ๋ออีหลีละไปคือ
ไปหาต้มหมูหันก่อนดู มันก็ประกาศอะไร
ฟังแต่บักตาลเลยบ่ได้ต้นน้ำมันเต
พ่อพี่น้องก็อีหลีแล้วจ่าจังไหนอ่ะเอาก็กับใช้แขนที่เป็นยาย
นี่เขาโอ๊ยนั่นเอา
เอาพาดแขนทั้งสี่แม่มันมีจะ
ทำแบบเจ้าของ
พ่อได้ไหมเนี่ยพ่อพ่อ ถือผู้ละแสงละแสง แล้วตอนอีกยังอยู่10 แสงพ่อ
ได้พี่น้องเออได้พี่น้อง
ผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อพ่อ พ่อได้แจกส่งทนายผู้พนุงแล้วเขาจะให้เจ้า เหรอ
พ่อไม่อยาก อยากกับประกาศ
เขาหยิบตัวให้กินอยู่
อ่อนครับ ใส่เบิ่งไงมันบอกก่อน
ใส่เบิ่งไว้ดูบ่พ่อ
บักตองว่ายังผู้สาวแค่บ่ที่บุญแต่ว่าเจ้า
เอาทุกมือ น่ากิน
บ่จะเฝ้าแล้วบ่นั่งเฮ็ดน่ะ
หมักตาลอ่อนกินหมักตาลอ่อน
อยู่วัดใจดีบ้านก็จะได้กิน
เป็นไผ่กระว่างที่หรอก็บ่ได้
ดูบินดีไม่เสร็จ <laughs> ยายอยู่กับว่า ยายอยู่ต้องกินหมักตาลอ่อน ว่า
เจ้าดว เจ้าดวคือข่อยมันอัดมันแน่น มันคายบ่ได้เนี่ย
เห็นไหม
เอาแม่นั่นน่ะ เอามีขึ้นนั่นดีสิน่ะ
มีเน็ต
เอาไปอีกอัน
พ่อพี่น้องก็อีหลีแล้วจ่าจังไหนอ่ะเอาก็กับใช้แขนที่เป็นยาย
นี่เขาโอ๊ยนั่นเอา
เอาพาดแขนทั้งสี่แม่มันมีจะ ซอยไปแจกเสียสไน ปู
ปูเสียทนาย
พ่อ พ่อ พี่น้องพ่อ เสียสไน
ซาเล้งไปใส่
มันอ่อนเนาะ
ไล่สนเลย ไอ้ตายเจ้าของโอ้
เก็บตาล
บอกเบิ้งดู เปิดกล้องให้เบิ้งดู
ตามมากันเฮ้ยเขาบ่ได้ข้าบ่เปลี่ยนเขาอีได้นั่งเฝ้าหมู่นี่ล่ะบัดนี้
ก็แม่นมืออาชีพเนาะเขาก็บ่ได้
นึกไม่เขาดัก
มักตาลกินมักตาลเอออุไรวันบัวเกต
เบิ่งแล้วเดี๋ยว
มาแม่ดาวเพื่อเอากินมักตาลมันๆนี่เพื่อ
หามึงเอ้ยเดี๋ยว
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่แม่ มามา
ก็ได้ยี่ดาว
ดาว กินน้ำแน่แม่นะ
หาที่แตกไง
มามา
ใส่นมน้อยบ่เอาเถอะ
ว้ายมันกระพานนี่ละ
เพื่อมัน
ข่าวมาวะ
ค่ะ แจกเสียสไหนสิน้องเออ
เป็นมวยบ่เป็นมวยไปเนาะ
น้องเป็นหมวยผู้ชาย
พอแล้วนะครับ
พอแล้วเดี๋ยว
ให้ลูกน้อง บอกลูกน้องได้ไหมบอกลูกน้องได้ไหม
กินได้เพราะแบบเนี่ย
เดี๋ยว
ตามแล้วก็แจกกันไหนวะสิจ้า